หลายคนเวลาเจอหน้าตั้มนะครับก็จะถามกันมาเยอะเลยว่าทำยังไงใต้ตาถึงจะไม่ดำคล้ำเป็นหมีแพนด้านะครับตั้มบอกเลยนะครับตั้มเป็นคนที่พักผ่อนค่อนข้างที่จะเยอะการพักผ่อนที่เพียงพอนะคะจะทำให้แบบว่าผิวใต้ดวงตาของเราไม่ดำหมองคล้ำนะครับผมแล้วตอนกลางคืนเนี่ยฮะนอกจากตั้มจะใช้แบบว่าแผ่นมาร์กหน้าบำรุงหน้าเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับหน้าแล้วตั้มก็จะใช้เป็นแบบว่าแผ่นเจลเย็นแปะประคบใต้ดวงตาด้วยเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นบริเวณใต้ดวงตา แต่ถ้าวันไหนเนี่ยตั้มต้องออกไปข้างนอกอะไรเงี้ยฮะตั้มก็จะนี่เลยฮะใช้คอนซีลเลอร์ลบรอยดำใต้ดวงตา หน้าตั้มจะได้ดูกระจ่างใสดูแบบว่าเหมือนคนนอนพักผ่อนเต็มที่วันละ 8-10 ชั่วโมงเลยทีเดียวครับ นอกจากนี้นะครับตั้มก็จะมีการใช้ถุงชากับน้ำอุ่นประคบใต้ดวงตาครับผม และก็ใช้ครีมเซรั่มบำรุงใต้ตา เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับบริเวณใต้ดวงตา และถ้ามันแบบว่าสาหัสจริงๆตั้มใช้วิธีปรึกษาคุณหมอที่มีความเชี่ยวชาญชำนาญการทางด้านนั้นๆเลยฮะตั้มก็จะใช้วิธีการฉีดฟิลเลอร์นะฮะบริเวณใต้ดวงตานะฮะซึ่งฟิลเลอร์จะเป็นสารเติมเต็มทำให้ตาของเราเนี่ยฮะฟูขึ้น และก็จะช่วยทำให้รอยดำของเราเนี่ยฮะจางลงด้วย เพียงแค่นี้เองนะฮะก็ลองทำกันดูแล้วหน้าเราก็จะได้สดใสดูอ่อนวัยตลอดเวลาสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าจะไปปรึกษาคุณหมอที่ไหนดีลองมาที่นี่เลยนะครับ Bangkok Smart Clinic ตั้งอยู่ที่ BTS ศาลาแดงนะฮะทางออก 2 แล้วพบกันที่ Bangkok Smart Clinic เราจะทำให้คุณเป็นคุณในเวอร์ชันที่ดีที่สุด สวัสดีครับ